สวัสดีครับ วันนี้ Thai Superphone นะครับจะมาแจ้งนะครับโปรโมชั่นสุดพิเศษให้กับเพื่อนๆสมาชิกของเราทราบนะครับผมวันนี้นะครับตัวนี้นะครับ MGT รุ่น Perfect นะครับเป็นตัว สี่จี แอล ที อี นะครับจากปกติเนี่ยราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับเฉพาะวันนี้จนถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับทางร้านจะลดโปรโมชั่นพิเศษนะครับเหลือเพียงเครื่องละ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมย้ำเลยนะครับนี่ฮะ MGT รุ่น Perfect นะครับรองรับ สี่จี นะฮะ เหลือเพียง สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมอ่าเรามาให้ดูเรื่องของรูปร่างหน้าตาก่อนนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นดีไซน์คล้ายๆกับตัว iPhone หก เอส Plus เลยนะครับหน้าจอขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะฮะอ่านี่เป็นด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับผมอ่า ตัวเครื่องมีด้วยกันทั้งหมดสองสีนะครับคือสีทองนะครับด้านซ้ายมือนี้กับสีชมพูหรือว่าสีโรสโกด้านขวามือนะครับ นี่ก็สวยทั้งคู่นะครับมีให้เลือกด้วยกันสองสีนะครับ นี่นะครับ อ่า อันนี้คือรูปทรงภายนอกนะครับส่วน ฟังก์ชันนะครับของตัวเครื่องเนี่ยก็ถือได้ว่าให้มาค่อนข้างครบอยู่แล้วนะครับ เป็นตัว ซี พี ยู สี่ core นะครับผมรองรับ สี่จี นะครับใส่ได้สองซิมการ์ดนะครับแล้วก็เพิ่ม Memory Card ได้สูงสุด สามสิบสอง จิกด้วยนะครับผมเนี่ยการเล่นเกมต่างๆนะครับหรือว่าการดูหนังฟังเพลง YouTube เล่นได้หมดนะครับบนตัว MGT Perfect ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองเปิดภาพให้ดูนะฮะว่าภาพสวยขนาดไหนนะครับอันนี้เราเปิดผ่าน YouTube นะฮะ อ่า ลองดูนะครับ นี่เลย นี่ฮะหน้าจอใหญ่สีสันคมชัดนะฮะ ดูฮะ นี่ครับ จากปกตินะครับตัวนี้ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับโปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับเหลือเพียง สามพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับใครที่สนใจเนี่ยหรือว่าเล็งๆไว้นะครับห้ามพลาดเลยนะครับโปรนี้ อ่าเดี๋ยวเราเปิด ตัวนี้ทิ้งไว้นะครับพลางๆนะครับแล้วเรามาดูของแถมนะครับว่ามีอะไรให้บ้างนะครับในตัวกล่องเนี่ย มีนี่ครับหูฟังนะครับ สามจุดห้า มิลนะครับ สายชาร์จไฟนะครับ ยู เอส บี นะฮะแล้วก็หัวชาร์จไฟบ้าน นี่ แบตเตอรี่อยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะครับ ที่เรากำลังเปิดเล่นอยู่นะครับ และตัวนี้เป็นเคสใสนะครับ แบบแข็งนะฮะเราแถมให้ด้วยนะครับ รวมถึงตัวฟิล์มเนี่ยเรามีให้ถึงสองแบบนะครับ อันนี้เป็นแบบใสธรรมดานะครับ เป็นฟิล์มใสบางๆนะฮะส่วนอีกอย่างหนึ่งคือฟิล์มกระจกนะฮะนี่ นะฮะถือว่าของแถมให้มาแบบจัดเต็มมากๆนะครับ รวมถึงนะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องนะครับของตัวศูนย์บริการนะครับของ MGT นะฮะสังเกตอ่าเพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้จะมีการรับประกันหนึ่งปีเต็มนะครับ เป็นงานบริษัทนะฮะมีศูนย์นะครับ การซ่อมนะครับ การเคลมต่างๆเนี่ยหรือว่าการให้คำแนะนำต่างอยู่ในประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องคุณภาพเนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับสำหรับตัว MGT Perfect นะครับ นี่นะฮะภาพสวยคมชัด จอใหญ่ ห้าจุดห้า นิ้วนะฮะ นี่เลยครับ อ่า ใครกำลังสนใจนะครับ มือถือหน้าจอใหญ่ๆนะครับ รองรับ สี่จี ราคาพิเศษเนี่ย MGT Perfect ตัวนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ ก็โปรโมชั่นนี้นะครับ ขอย้ำอีกทีนะครับว่ามีแค่ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ จากปกติ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ เหลือเพียง สามพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับผม สนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามานะครับ ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ นะครับ สามหนึ่งสาม แปดแปดเก้าเก้า นะครับ หรือ ไลน์ ไอ ดี นะครับ พิมพ์คำว่า at sign นะครับ Thai Superphone นะครับ หรือว่าจะ inbox เข้ามาสั่งนะครับ ก็ทาง เฟซบุ๊ค Fanpage ของเรานะครับ Thai Superphone ได้เลยนะครับผม อ่ายังไงก็ ขอฝากตัว MGT Perfect สี่ จี แอล ที อี เอาไว้ด้วยนะครับผม นี่เลยสวยงามมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆครับ